สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวอยู่กับผมนายกพลดีบุญมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับคุณผู้ฟังครับวันนี้เราก็มีข่าวสารมาพูดคุยให้คุณผู้ฟังได้ฟังอีกเช่นเคยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับที่จะมีการในส่วนของย้ำจุดยืนที่ชัดเจนนะครับที่ภาคเกษตรนะครับต้องไม่เสียเปรียบยึดผลประโยชน์ของชาวเกษตรกรนะครับต้องมาก่อนหากได้เข้าร่วมกับ CPTPP นั่นเองทางด้านของกรมจัดหางานนะครับที่จะออกมาเตือนนายจ้างเถื่อนนะครับระบาดหนักหลอกทำงานที่ต่างประเทศแล้วก็ทางด้านของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับที่จะส่งทีมร่วมตรวจเรือประมงกลางทะเลนะครับป้องกันนะครับค้ามนุษย์ตามนโยบายของท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนั่นเองนะครับทางด้านของกรมการแพทย์นะครับที่จะมีการเผยเกี่ยวกับภาวะผมร่วงนะครับอาการที่เกิดขึ้นนะครับหลังจากได้รับวัคซีนป้องกันโควิด -19 เรามาเริ่มพูดคุยกันในส่วนของข่าวแรกกันเลยแล้วกันนะครับทางด้านของดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยถึงประเด็นที่เข้าร่วมความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจภาคพื้นแปซิฟิกหรือว่า CPTPP ของประเทศไทยว่าในส่วนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับมีความพร้อมร่วมเจรจาข้อตกลงดังกล่าวซึ่งที่ผ่านมานะครับทางรัฐบาลเองและทุกฝ่ายนะครับทั้งหน่วยงานทางภาครัฐภาคประชาชนและภาคประชาสังคมนะครับได้ศึกษาในรายละเอียดประเด็นผลดีผลเสียนะครับและความพร้อมของไทยมาโดยตลอดโดยทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับขอยืนยันนะครับว่าภาคเกษตรไทยเนี่ยต้องไม่มีความเสียเปรียบโดยกรอบการเจรจานะครับจะต้องยึดผลประโยชน์ของเกษตรกรเป็นหลักนะครับถ้าหากประเทศไทยตัดสินใจเข้าร่วมกับโปรเจกต์ดังกล่าวสำหรับการจัดทำกรอบการเจรจาเพื่อเป็นพันธกรณีความตกลงนะครับของ CPTPP ในส่วนของผลการต่อในภาคเกษตรนะครับมี2ประเด็นหลักๆนะครับนั่นก็คือประเด็นที่สำคัญที่ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ต้องคำนึงถึงนั่นก็คือด้านพันธุ์พืชและด้านการค้าสินค้าให้กับประเทศไทยซึ่งด้านพันธุ์พืชนะครับเงื่อนไขในการเข้าร่วมข้อตกลงของโครงการดังกล่าวนะครับกำหนดให้ประเทศที่เข้าร่วมนะครับต้องปฏิบัติตามอนุสัญญา UPOV 1991 ซึ่งเป็นกฎหมายนะครับที่ให้การคุ้มครองพันธุ์พืชใหม่ทำให้หลายฝ่ายนะครับกังวลถึงประเด็นต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเกษตรกรไม่สามารถเก็บส่วนขยายพันธุ์พืชไว้ปลูกต่อได้และเมล็ดพันธุ์พืชนะครับของไทยถูกผูกขาดนะครับทางการตลาดซึ่งประเด็นดังกล่าวนะครับไทยจำเป็นที่ต้องใช้ระยะเวลาในการปรับตัวหลายปีทั้งการทำความเข้าใจนะครับสร้างการรับรู้ให้กับพี่น้องประชาชนเกษตรกรและทุกภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องการเตรียมความพร้อมภาคเกษตรนะครับทั้งทางด้านความต้องการในพันธุ์พืชของเกษตรกรและการถ่ายทอดองค์ความรู้และเทคโนโลยีทางการผลิตนะครับพันธุ์พืชและพัฒนาปรับปรุงพันธุ์พืชนะครับให้กับชาวเกษตรกร การจัดทำฐานข้อมูลนะครับทรัพยากรพันธุกรรมนะครับพืชของประเทศไทย เพื่อรวบรวมลักษณะประจำพันธุ์นะครับของพันธุ์พืชแต่ละประเภทและแต่ละเมืองนั่นเองสำหรับในการใช้อ้างอิงนะครับและป้องกันไม่ให้มีการนำพันธุ์พืชเมล็ดพื้นเมืองหรือว่าพันธุ์พืชท้องถิ่นเนี่ยไปจดทะเบียนพันธุ์พืชใหม่ตลอดจนการปรับปรุงนะครับแก้ไขพรบคุ้มครองพันธุ์พืชนะครับ 2542 โดยจะต้องหารือนะครับกับทุกภาคส่วนพิจารณากำหนดข้อเงื่อนไขนะครับให้กับเกษตรกรรายย่อย สามารถเก็บเมล็ดพันธุ์พืชนะครับไว้ปลูกต่อได้ตามวิถีดั้งเดิมครับของชาวเกษตรกร และอยู่ภายใต้ความเหมาะสมของบริบทประเทศไทย ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคุณผู้ฟังจำเป็นที่จะต้องใช้ระยะเวลาในการเตรียมการ ดังนั้นนะครับการเจรจาในประเด็นพันธุ์พืชต่างๆเนี่ยทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้กำหนดประเด็นที่จะเจรจาสงวนสิทธิ์ไว้ หรือว่าข้อยกเว้นปฏิบัติเพื่อรักษาผลประโยชน์ให้กับชาวเกษตรกรเป็นที่สำคัญนะครับรวมไปถึงการเจรจาของระยะเวลาในการปรับตัว เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมเป็นระยะเวลาประมาณ 10 ปี ถึงจะพร้อมในการปฏิบัติตามสัตยาบันอนุสัญญา UPOV 1991 นั่นเองนะครับทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังทางด้านของการค้านะครับเนื่องด้วยของประเทศสมาชิก CPTPP ครับมีการยกเลิกหรือลดภาษีนำเข้าสินค้าระหว่างกันในระดับที่สูงมากร้อยละ 95 ถึง 100 ซึ่งแน่นอนนะครับว่าจะส่งผลกระทบต่อสินค้าเกษตรของไทยที่มีศักยภาพแข่งขันน้อย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกลุ่มสินค้าปศุสัตว์และสินค้าประมงบางรายการนะครับจึงจำเป็นที่ต้องมีระยะเวลาเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับชาวเกษตรกรและผู้ประกอบการรายย่อยด้วยนั่นเอง โดยเห็นว่านะครับที่ประเทศสมาชิกเดิมนะครับอย่างญี่ปุ่นและเวียดนามนะครับขอใช้ระยะเวลาในการลดภาษีนานถึง 21 ปี นอกจากนี้นะครับยังมีข้อกังวลเรื่องการยกเว้นการใช้มาตรการในการป้องกันพิเศษ หรือว่า Special Safeguard กับประเทศสมาชิก CPTPP แต่ประเทศไทยนะครับเราได้ใช้มาตรการนะครับ SSG นะครับซึ่งผูกพันไว้กับองค์การการค้าโลกสำหรับสินค้าเกษตร 23 รายการ เพื่อรองรับผลกระทบในกรณีที่มีปริมาณการนำเข้าสินค้าเกษตรที่เพิ่มขึ้นนะครับผิดปกติ หรือว่าราคาการนำเข้านะครับที่ลดต่ำลงอย่างผิดปกติ จะเห็นได้จากปี 2563 และปี 2564 นี้นะครับที่ไทยเนี่ยได้ประโยชน์จากมาตรการ SSG กับสินค้ามะพร้าวเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรนะครับซึ่งเมื่อมีการนำเข้าเกินกว่าระดับปริมาณนำเข้าที่กำหนด ก็จะมีการจัดเก็บภาษีนำเข้าในอัตราที่เพิ่มขึ้น ดังนั้นนะครับการเจรจาในประเด็นการค้านะครับของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงมีความจำเป็นที่จะต้องขอสงวนการบังคับใช้มาตรการนะครับ SSG ของไทยสำหรับสินค้าเกษตรทั้ง 23 รายการไว้ตามเดิมนั่นเองทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังความตกลงของ CPTPP นะครับที่มีชื่อเต็มว่า Comprehensive and Progressive Agreement of Trans-Pacific Partnership หรือความตกลงหุ้นส่วนทางด้านเศรษฐกิจครับภาคแปซิฟิก ปัจจุบันนะครับมีสมาชิกกว่า 11 ประเทศ ได้แก่ประเทศญี่ปุ่น แคนาดา เม็กซิโก เปรู ชิลี ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ สิงคโปร์ มาเลเซีย บรูไนและเวียดนามนะครับซึ่งเมื่อกลางปี 2564 ที่ผ่านมานะครับสหราชอาณาจักรนะครับได้แสดงเจตนารมณ์ที่จะเข้าร่วมและล่าสุดนะครับสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับได้แสดงเจตนารมณ์เข้าร่วมกับโครงการดังกล่าวที่ผ่านมาด้วยนั่นเองนะครับซึ่งโครงการดังกล่าวเนี่ยมันก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับคุณผู้ฟังอย่างไรก็ตามนะครับทางรัฐบาลเองทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เองเนี่ยก็ได้มีการหาข้อสรุปแล้วก็พยายามหาข้อที่จะพยายามรักษาผลประโยชน์ให้กับประเทศไทยและชาวเกษตรกรให้ได้มากที่สุดนะครับส่วนอีกหนึ่งข่าวนะครับทางด้านของกรมจัดหางานนะครับด้านนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานที่ขณะนี้นะครับมีนายหน้าเถื่อนนะครับอ้างตนเป็นบริษัทจัดหางานประกาศรับสมัครคนไทยไปทำงานในต่างประเทศผ่านเพจ Facebook เป็นจำนวนมากล่าสุดนะครับในส่วนของจังหวัดอุดรธานีนะครับรวมไปถึงตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนครับจังหวัดอุดรธานีกองกำกับการสายตรวจนะครับกองบังคับการปฏิบัติการพิเศษร่วมจับกุมนะครับผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดอุดรธานีแอบอ้างว่าสามารถจัดส่งนะครับคนงานไปทำงานที่ต่างประเทศนะครับนั่นก็คือประเทศออสเตรเลียญี่ปุ่นเกาหลีใต้ก่อนเชิดเงินนะครับอ้างว่าเป็นค่าลงทะเบียนและค่าดำเนินการหนีรวมมูลค่าความเสียหายนะครับ 2,350,000 บาทเลยทีเดียวนะครับโดยเบื้องต้นนะครับมีผู้เสียหายทั้งหมด 28 รายทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังทางด้านท่านรัฐมนตรีนะครับก็ขอฝากความห่วงใยถึงกลุ่มคนงานนะครับและทุกภาคส่วนครับขออย่าหลงเชื่อนะครับคำชักชวนและโอนเงินโดยง่ายให้ตรวจสอบบริษัทนะครับจัดหางานว่าเป็นบริษัทที่รับใบอนุญาตจากกรมจัดหางานจริงหรือไม่โดยตรวจสอบนะครับผ่านทางเว็บไซต์ของกองทะเบียนจัดหางานกลางนะครับและคุ้มครองคนงาน www.doe.go.th/ipd ทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังท่านรัฐมนตรีเนี่ยได้รับรายงานเรื่องนี้หลายครั้งนะครับบางรายนะครับหลอกให้ใช้วีซ่านักท่องเที่ยวเข้าเมืองเข้าอย่างผิดกฎหมายเพื่อลักลอบทำงานสุดท้ายไม่ได้งานตามที่โฆษณาไว้และยังถูกดำเนินคดีตามกฎหมายประเทศนั้นๆอีกด้วยในเรื่องนี้นะครับทางรัฐบาลเองโดยการนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีซึ่งกำกับดูแลกระทรวงแรงงานได้ต่างย้ำถึงความสำคัญนะครับและต้องเคารพในการปฏิบัติตามกฎหมายมาโดยตลอดทุกประเทศนะครับมีกฎหมายของตนเองในการทำงานแต่ละประเทศนะครับต้องเคารพกติกาของประเทศนั้นๆไปทำงานในประเทศใดก็ต้องเคารพในกติกาเช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ฟังทางด้านของนายไพโรจน์โชติกเสถียรนะครับอธิบดีกรมจัดหางานยังได้มีการกล่าวเพิ่มเติมอีกนะครับว่าการคุ้มครองและดูแลนะครับและช่วยเหลือคนหางานนะครับที่ทำงานในต่างประเทศให้เข้าสู่ระบบการจ้างงานที่ถูกต้องตามกฎหมายได้รับค่าจ้างและสวัสดิการที่เหมาะสมเป็นภารกิจหนึ่งของกรมจัดหางานที่ทางกรมเองนะครับมีการตรวจสอบและเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดเพื่อรู้เท่าถึงกลวิธีนะครับและกลยุทธ์ต่างๆเพื่อเป็นการป้องกันการหลอกลวงนะครับคนงานไปทำงานที่ต่างประเทศและเฝ้าระวังพฤติกรรมและพฤติการของกระบวนการการค้ามนุษย์ซึ่งปัจจุบันนะครับสายนายหน้าเถื่อนเหล่านี้นะครับมักจะใช้เพจ Facebook นะครับเป็นช่องทางในการโฆษณา เหยื่อมีทั้งถูกหลอกจากการชำระเงินค่าดำเนินการโดยจ่ายเงินแล้วนะครับแต่ถูกผัดไปเรื่อยๆนะครับจนคนงานนะครับไม่ได้มีการเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศตามที่กล่าวอ้างหรือพาคนงานนะครับเดินทางไปที่ต่างประเทศในรูปแบบนักท่องเที่ยวโดยอ้างว่านะครับเมื่อไปถึงแล้วดำเนินการขอวีซ่าในการทำงานอย่างถูกต้องภายหลังสุดท้ายนะครับถูกหลอกนะครับให้ไปค้าประเวณีหรือทำงานในธุรกิจที่ผิดกฎหมายซึ่งแรงงานไทยส่วนใหญ่นะครับที่รู้ดีว่าตนลักลอบไปยังทำงานแบบผิดกฎหมายทำให้ไม่กล้าขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ทำให้ได้รับความลำบากอย่างมากนะครับโดยนายหน้าเถื่อนเหล่านี้นะครับมักจะโพสต์วิดีโอส่งคนไปถึงเครื่องบินเลยทีเดียวภาพรวมนะครับเป็นหมู่คณะอ้างว่ามีผู้ดำเนินการอย่างถูกต้องตามกฎหมายและปลอดภัยนะครับและปลอมแปลงเอกสารทางราชการเพื่อให้ดูน่าเชื่อถือสำหรับผู้ที่จะเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศนะครับคุณผู้ฟังขอให้รับคำปรึกษาครับจากเจ้าหน้าที่นะครับสำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดเลยนะครับและในส่วนของสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครเช่นเดียวกันเพื่อเป็นการตรวจสอบรายละเอียดต่างๆถึงบริษัทเหล่านั้นแล้วก็ตรวจสอบนะครับว่าใครเองเนี่ยมีความน่าเชื่อถือแค่ไหนนะครับหรือว่าสามารถโทรตรวจสอบหาที่เบอร์สายด่วนได้นะครับที่1506กด2นะครับกระทรวงแรงงานหรือว่ากรมจัดหางานที่สายด่วนนะครับ1694นั่นเองนะครับคุณผู้ฟังครับการที่เราจะไปทำงานที่ต่างประเทศนั้นนะครับเราควรไปแบบถูกกฎหมายดีกว่าเมื่อเกิดกรณีอะไรก็ตามที่แบบเราไม่มีการช่วยเหลือแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะต้องการเลยนั่นก็คือการประสานจากประเทศไทยถ้าเราไปแบบถูกกฎหมายเองนะครับเราก็จะมีกฎหมายคุ้มครองแล้วก็มีความปลอดภัยในการทำงานและก็การดำรงชีวิตอยู่ในต่างประเทศเช่นเดียวกันนะครับทางด้านในส่วนของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับด้านท่านนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานกล่าวนะครับที่ได้รับมอบหมายให้ทางกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจัดส่งพนักงานนะครับตรวจแรงงานร่วมตรวจบูรณาการทางเรือนะครับประมงกลางทะเลร่วมกันกับทางจังหวัดชลบุรีทีมสหวิชาชีพและหน่วยงานราชการอื่นๆในจังหวัดชลบุรีซึ่งเป็นการดำเนินการตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับและก็รองนายกรัฐมนตรีที่มีการกำกับดูแลในด้านการป้องกันและการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ได้มีการมอบหมายนะครับให้เป็นการขับเคลื่อนในการป้องกันแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์เพื่อยกระดับนะครับการจัดลำดับสถานการณ์การแก้ไขการค้ามนุษย์ในประเทศจาก Tier 2 Watch List นะครับให้เป็น Tier 1ให้เป็นไปตามเป้าหมายที่ทางรัฐบาลกำหนดนะครับซึ่งในช่วงที่ผ่านมานะครับก็ได้รับรายงานนะครับจากรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเนี่ยได้มีการนำทีมตรวจบูรณาการเรือประมงกลางทะเลซึ่งก็ได้มีการร่วมกันกับหลายภาคส่วนนะครับโดยทางด้านอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับกล่าวเพิ่มเติมอีกครับว่า การตรวจสอบและบูรณาการเรือประมงกลางทะเลในครั้งนี้นะครับก็มีการตรวจเรือทั้งสิ้นนะครับทั้งหมด4ลำเป็นเรือประมงประเภทเรืออวนลอยนะครับ2ลำและเป็นเรือประมงประเภทอวนลอยคู่นะครับอีก2ลำลูกจ้างในเรือประมงจำนวน23คนเป็นลูกจ้างชาวไทยนะครับ6คนกัมพูชา7คนเมียนมา9คนและลาว1คนจากการตรวจสอบนะครับพบเรือประมง1ลำนะครับปฏิบัติไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการไม่จัดทำนะครับสัญญาจ้างงานไม่จัดทำเวลาพักนะครับไม่นำลูกจ้างนะครับไปรายงานตัวนะครับต่อพนักงานตรวจแรงงานนะครับและก็ไม่มีหลักฐานการจ่ายค่าจ้างซึ่งพนักงานตรวจสอบแรงงานนะครับได้เชิญนายจ้างเนี่ยมาร่วมพูดคุยและก็แจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปแล้วนะครับในส่วนเรือลำอื่นๆนะครับไม่พบการกระทำผิดตามกฎหมายในการใช้แรงงานบังคับหรือว่าการพบการค้ามนุษย์นั่นเองนะครับคุณผู้ฟังในส่วนข่าวสุดท้ายนะครับทางด้านของกรมการแพทย์นะครับด้านนายแพทย์สมศักดิ์ อรรฆศิลป์อธิบดีกรมการแพทย์เปิดเผยถึงภาวะผมร่วงนะครับภายหลังการติดเชื้อโควิด -19 นะครับส่วนใหญ่มีอาการของโรคผมผลัดนะครับโดยผู้ป่วยนะครับจะมีอาการผมร่วงทั่วศีรษะมากผิดปกติมากกว่า100เส้นต่อวันนะครับแต่ไม่เกิน 50% ของผมทั้งศีรษะในระยะเวลา 2-3 เดือนแต่ในบางรายนะครับอาจจะเกิดได้เร็วในประมาณ1เดือนครึ่งภายหลังการติดโควิด -19 ซึ่งค่อนข้างนะครับเร็วกว่าภาวะผมผลัดจากสาเหตุอื่นๆพบว่านะครับผู้ป่วยที่มีการติดเชื้อโควิด -19 นะครับจะเกิดโรคผมผลัดหลังจากการติดเชื้อโควิด -19 ประมาณ 25% โรคผมผลัดนะครับอาจจะเกิดได้จากสาเหตุอื่นๆเช่นเกิดจากภายหลังนะครับที่มีภาวะป่วยหนักมีภาวะเครียดมากการขาดสารอาหารเป็นโรคไทรอยด์และการรับประทานยาบางอย่างนะครับดังนั้นถ้าหากผู้ป่วยมีประวัติสาเหตุนะครับอื่นร่วมด้วยอาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องแยกสาเหตุนะครับอื่นร่วมด้วยโดยการตรวจผมหรือว่าตรวจเลือดด้วยนั่นเองทางด้านผู้อำนวยการสถาบันโรคผิวหนังนะครับกรมการแพทย์ได้มีการกล่าวเพิ่มเติมอีกนะครับว่าปัจจัยกระตุ้นอื่นภายนอกนะครับเนื่องจากภาวะเจ็บป่วยจากโควิด -19 ควรจะรักษาร่วมด้วยนะครับนั่นก็คือถ้าผู้ป่วยนะครับเกิดภาวะผมร่วงภายหลังการติดเชื้อโควิด -19 โดยไม่มีปัจจัยอื่นโดยทั่วไปแล้วนะครับผู้ป่วยเนี่ยมีโรคผมผลัดมักหายได้เองนะครับหลังจากสาเหตุหมดไปประมาณ 2-6 เดือนในกรณีที่ผู้ป่วยนะครับเป็นโรคผมผลัดหลังจากการติดเชื้อโควิดภายหลังนะครับอาจจะหายได้โดยเร็วกว่าระยะเวลานะครับ2เดือนนั่นเอง ทั้งนี้นะครับในส่วนที่2นะครับการพลางผมบางนะครับช่วยทำให้ภาพลักษณ์ของผู้ป่วยนะครับดีขึ้นเช่นทรงผมหรือว่าการทำสีผมหรือว่าการใส่วิกนะครับในส่วนที่3นะครับการรักษาด้วยการทานยานะครับอาจจะแนะนำให้ผู้ป่วยเนี่ยใช้ยาประมาณวันละ 1-2 ครั้งเพื่อเป็นการกระตุ้นนะครับให้ผมเกิดขึ้นใหม่โดยเร็วที่สุดโดยอาจจะเริ่มใช้ตอนที่ผมเริ่มมีการร่วงการทายานะครับก็เป็นอีกหนึ่งการทำให้ผมร่วงได้เช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ฟังทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังถ้าอยากจะปรึกษานะครับก็สามารถโทรปรึกษาทางทีมผู้เชี่ยวชาญนะครับทุกโรงพยาบาลทั่วประเทศเลยนะครับคุณผู้ฟัง การดูแลผมร่วงหรือว่าการที่เกิดภาวะผมร่วงนั้นนะครับก็เป็นเรื่องอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญนะครับที่เราควรรับการรักษาโดยเร็วที่สุดสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับเราควรปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเพื่อได้รับการรักษาอย่างถูกต้องและอย่างทันท่วงทีนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงเปิดคลื่นคุยข่าวสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะครับที่อยากจะรับฟังพวกเราย้อนหลังนะครับก็สามารถ search ได้นะครับที่ทาง YouTube Channel กองบัญชาการกองทัพไทยนะครับสำหรับวันนี้ผมนายกพลดีบุญมีณชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
กองทัพไทยขอเชิญชวนกำลังพล ครอบครัว และประชาชน ร่วมบริจาคโลหิตในโครงการ กองทัพไทยร้อยดวงใจ สู้ภัยโควิด บริจาคโลหิต ถวายเป็นพระราชกุศล เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ได้ที่โรงพยาบาลทหาร และโรงพยาบาลของรัฐทุกแห่งทั่วประเทศ ตั้งแต่วันนี้จนถึง 28 กรกฎาคม 2565 ให้เลือดให้ชีวิต สู้ภัยโควิด-19
ปฐมบทประวัติศาสตร์ความเป็นชาติสร้างด้วยเลือดเนื้อโลหิตหลังฝังเรื่องไว้คือบรรพบุรุษ ผู้ห่วงแหนแผ่นดินไทยด้วยหัวใจพลีเลือดเนื้อพร้อมใจกายเพื่อปัตภี พระนเรศวรวีรกษัตริย์ขัตติยราชกอบกู้ชาติเสียเลือดหลังรินไว้เพื่อพื้นดินไทย สถิตไว้ ที่กลางใจใต้ร่มบารมีเกียรติยศนี้จะรึกไว้ไปชั่วกาล เสียงเกือกมา ชาศึก ยังกึกก้อง ควบขนองว่าพ้องไพรีที่หา พระเจ้าตากสินสร้างวีรกรรม คือตำนานแม้นวิญญาณยังคงไว้คุ้มครองไทย กองทัพไทยรวมพลีใจพักรักษาชาติพิ ทักษ์ราชจักรีวงศ์ดำรงไว้ตราบแม้นชีพดับ ลับเลือนหายเมื่อลายไปจากท่าทูลไว้ ให้ไตรรงค์อยู่คู่ไทยคงนิรันดร์ เสียงเกือกมา ชาศึก ยังกึกก้อง ควบขนองฝ่าพ้องภัยรีที่หาว พระเจ้าตากสินสร้างวีรกรรม คือตำนานเป็นวิญญาณยังคงไว้คุ้มครองไทย